มาขออะไรกันเดี๋ยว โอ้โห
เศรษฐี มีโชคมีบารมีนะลูกเอ้ย วันนี้ปู่ยังมาช่วยนะ ขอทุกคนปังปังทุกงวดนะ
ปู่ไปสื่อกับแม่ งวดที่แล้วถูก6ใบ แล้วก็งวดเนี่ย16ใบ ไม่รู้เป็นอะไรกับเลข6
งวดนี้16ใบ
ใช่
งวดที่แล้ว6ใบ
ไปสื่อนะคะไปสื่อในเพจแหละและแม่แล้วปู่ก็จะบอกว่า ผ่านแม่ว่าให้ซื้อเลขนี้เรียกให้หนูไปซื้อ
พี่อ๋อตำรวจมาเด้อเขาบอกให้ไปย้ายรถเด้อ
ปู่บอก ทำอะไรกันด้วยจิตใจนะลูกตั้งจิตใจอันบริสุทธิ์ คือบารมีของปู่ลงมาช่วยเหลือ คนที่นี่และคน คิดดูคน ที่อื่นก็มานะไม่ใช่จุดนี้จุดเดียวนะลูก เพราะปู่เปิดบารมีให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับพญานาคเนี่ยท่านจะเปิดทรัพย์สินเงินตราให้ลูกหลาน สัจจะวาจานะจำไว้ลูก สัจจะวาจานี้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคำพูดอะไรอย่าโกหก ปู่ท่านไม่ชอบคนโกหกจำไว้นะลูก ไม่ว่าเรื่องอะไร เราจะผิดสัจจะไม่ได้เลย กับเทพเทวดาจำไว้ลูก และทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง ไม่ว่าหน้าที่การงานการเงิน คนเราดี ก็มีเทพเทวดาที่ดีลงมาโปรด จำไว้นะลูก คำนี้ สัจจะวาจาบารมีลูก ไม่ผิดสัจจะไม่ผิดวาจาเป็นอันประเสริฐนะลูกนะ
สาธุ